ในครอบครัวของลุงหนวด Go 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 ยังคงอิ่มแป้สดชื่นกันอยู่เช่นเคย ที่ลุงเปิดหัวแบบนี้บ่อยๆเนี่ยบางคนอาจจะเบื่อแต่ไม่ต้องเบื่อไปครับเพราะว่าที่ลุงพูดมันคือเรื่องจริงใครที่อยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ยมา confirm ใต้คลิปนี้หน่อยว่าที่ลุงเปิดหัวแบบนี้ทุกวันเนี่ยมาเรื่องจริงไหมในบ้านเราอิ่มแป้จริงหรือเปล่าส่วนคนที่ยังไม่ได้เข้าอยากเข้าไปสัมผัสดูที่ใต้โปรไฟล์ครับของดีอยู่ตรงนี้แล้วแล้ววันนี้ลุงขออนุญาตนะครับจัดต่อเลยครับ3คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเจอกับเซลติกในเวลาตี 3ครับโดยเลกแรกครับไปเล่นที่บ้านของเซลติกเนี่ยบาเยิร์นไปเฉือนชนะมาได้1-2ครับและวันนี้กลับมาเล่นเลก2ที่บ้านของบาเยิร์นความได้เปรียบตกไปอยู่ที่บาเยิร์นแล้วครับเพราะว่าชนะมาในเกมแรกนะครับและผลงานโดยรวมของบาเยิร์นครับค่อนข้างดีครับชนะ4เสมอ1โดยเกมล่าสุดเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไป0-0ครับส่วนนั่นเซลติกครับทีมดังจากสกอตแลนด์ผลงานดีอยู่แล้วครับในลีกชนะ4แพ้1แพ้1นั่นก็คือแพ้ต่อบาเยิร์นครับแล้ววันนี้ทั้ง2ทีมจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในเลก2ครับโดยบาเยิร์นครับจะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนครับและตัวปั้นเกมอย่างยามาลมูเซล่าและก็ทางด้านตัวริมเส้นอย่างโอลิเซ่ก็พร้อมลงสนามครับส่วนด้านเซลติกครับมาในแผน 4-3-3 ครับโดย3ตัวรุกของเขาเป็นไดเซนมาเอดาอดัมไอดาและคนสุดท้ายครับนิโคลัสคุนครับ โดยวันนี้ในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับอย่างที่ลุงเกริ่นไปครับบาเยิร์นครองความได้เปรียบครับเพราะว่าชนะในเลกแรกมาแล้วอันนี้ไม่มี away goal นะครับนับประตูจำนวนใครได้มากกว่าคนนั้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับและวันนี้บาเยิร์นครองความได้เปรียบครับและวันนี้ที่ได้เปรียบอีกหนึ่งอย่างคือการได้เล่นในบ้านคุณภาพบาเยิร์นเหนือกว่าอยู่แล้วครับด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เซลติกถึงแม้ผลงานในลีกจะดูดีสักแค่ไหนแต่เมื่อเล่นเกมยุโรปเจอทีมที่คุณภาพเหนือกว่าเซลติกเนี่ยบางครั้งอาจจะชนะได้จริงครับแต่วันนี้บาเยิร์นเล่นในบ้านไม่น่าพลาดครับลุงเลยมองว่าบาเยิร์นวันนี้ชนะแน่แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเพดานที่ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเกินไปลุงเลยมองว่าวันนี้ถ้าจะเลือกเซลติกดีกว่าครับเพราะลุงมองว่าบาเยิร์นชนะแต่ไม่ถึงฝันจัดไปเป็นท่านรองอย่างเซลติกครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเช่นเคยครับระหว่างเบนฟิก้าเจอโมนาโกในเวลาตี 3ครับโดยแมตช์ล่าสุดครับเบนฟิก้าบุกไปชนะถึงถิ่นโมนาโก0-1ครับแล้ววันนี้กลับมาเล่นในถิ่นของเบนฟิก้าครับโดยผลงาน5เกมหลังสุดของเบนฟิก้าดีโคตรๆครับชนะมา5เกมติดแล้วครับรวมทุกรายการส่วนทางด้านโมนาโกหลุดฟอร์มไปซะหน่อยครับแพ้3ชนะ2โดยเกมล่าสุดถล่มนองมา 7-1 ไม่รู้วันนี้กระสุนจะหมดหรือเปล่านะครับโดยวันนี้ครับทางด้านเบนฟิก้าจะมาในแผน 4-3-3 รุกเต็มกำลังครับโดย3ตัวผู้เล่นตัวรุกเนี่ยจะเป็นเอเคมอันตูครับและอีกคนหนึ่งเป็นฟาริดิสคนสุดท้ายครับเป็นเชเดรุปครับ ส่วนด้านโมนาโกจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับ โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นมิก้าบีเล็กครับ และมีตัวลุกอย่างทางด้านทาคุมิมินามิโนะครับ และอีกคนหนึ่งครับก็เป็นเบนเซเกียครับ โดยวันนี้ในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ความได้เปรียบให้เบนฟิก้า และก็วันนี้ได้เล่นในบ้านอีกด้วย ผลงานโดยรวมของเบนฟิก้าในลีกเอยในรายการยุโรปเอยผลงานดีใช้ได้เลยครับ ส่วนทางด้านโมร็อกโกหลังๆช่วงนี้หลุดฟอร์มให้หน่อยดักไปทางแพ้มากกว่าชนะ ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดโมร็อกโกจะถล่มนองมาได้7-1 แต่คุณภาพเบนฟิก้าไม่ได้เหมือนนองครับ แล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านเบนฟิก้าด้วยเบนฟิก้าครองความได้เปรียบอยู่แล้ว ลุงเลยมองว่าวันนี้ยังไงเบนฟิก้าก็น่าจะเก็บผลชัยชนะได้ครับ แต่คงเป็นชนะที่ไม่ถล่มทลาย น่าจะเฉือนๆแต่ก็เพียงพอครับ จัดไปที่เบนฟิก้าเถอะครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับเปสตันนอตเอ็นเจอกับมิลวอลครับในเวลา 2:45 ครับโดยเปสตันนอตเอ็นครับ5เกมที่ผ่านมาผลงานค่อนข้างสวิงครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับส่วนด้านมิลวอลครับถ้าเทียบแล้วผลงานดูดีกว่า แต่ 2 เกมล่าสุดอาจจะไม่ค่อยดีครับโดย 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นั่นคือ 2 เกมล่าสุดครับแพ้ 1 เสมอ 1 โดยวันนี้ครับในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ถ้าดูฟอร์มตอนนี้ ถือว่าสูสีครับณปัจจุบันนะคุยปัจจุบันกัน ผลงานค่อนข้างสูสีกันนะครับศักยภาพอยู่ในเกณฑ์พอๆกัน แล้ววันนี้เจอกันเนี่ยลุงมองว่าน่าจะสู้กันอย่างสนุก แต่คุณภาพเกมรุก ลุงยังมองว่ามิลวอลยังดูดีกว่า เกมรับมิลวอลก็เหนือกว่าเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากไปนะครับแต่วันนี้ลุงมองว่าเจ้าถิ่นเปสตันนอตเอ็นเนี่ยอาจจะไม่ชนะ อาจจะออกเสมอก็เป็นได้ เพราะนั้นวันนี้ลุงเน้นไปที่มิลวอลดีกว่าครับ พี่น้องก็จบลงไปกับ 3 คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็ที่ใต้โปรนะครับ รีบเข้ามาอย่ารอช้าแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้อง